เล่นแบบตรงๆเธอเก่งเนาะคะวันนี้เราเก่งเนาะ เฮ้ย อันนี้บอสปะเนี่ยหนีได้ไหม หนีไม่ได้ มาบาร์ได้เหรอ แต่นึงนะมันโฮมมิ่งด้วยนี่ มาไอ้นั้นที่ไปมาก็ อืมไม่น่ารอด ขอต้อนรับเข้าสู่ สถานีวิจัยวิญญาณต้องมาเกียเหรอ อ่ะจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนี้แค่น่ารำคาญปะ อืมน่ารำคาญ อืมขอบอกเลยว่าไอ้ตัวนั้นเป็นมอนที่น่ารำคาญอันดับต้นๆของเกม แป๊บนึงนะของ คุณจีโร่บอกว่าอะไรนะ มอนเหรอ ไม่ใช่บอลเนาะมอนเนาะ แต่ว่าเราต้องเจอไอ้ตัวนี้เยอะเลยเหรอ ครับมันครับ จริงจังป่ะ มันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่มัน มันน่ารำคาญมากเลยอ่ะ มันก็ไม่ได้ยากหรอก อีกแล้วเหรอ มันคงไม่ได้แบบต้องเจ้าไอ้ตัวนี้หลายตัวใช่ไหมถ้ามีหลายตัวเนอะโอเค โอเคเลยโอเค อ๋อแล้วมันชอบมามากชอบมามาแบบเนี้ย มามาหน้า โอเคค่ะ มันมาจังเลยอ่ะ พอแล้ว ไอ้บ้า อยู่นิ่งๆได้ไหม พอขึ้นไปข้างบนแล้วมันก็วางลงล่างพอลงล่างมันก็ขึ้นบนเนาะ มันก็ไม่ได้ยากหรอก